เขาไปอยู่เมืองนอกไม่ใช่เพราะเขาหนีทหาร
ครับ
เขาผ่านการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแต่เขาไปอยู่เมืองนอกเพราะว่าเขามีความสุขมากกว่าทางด้านจิตใจ
ครับ อืม
อยู่ที่นี่มีรถใช้มีอะไรใช้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าอยู่ที่นั่นมีสิทธิเสรีภาพใช่ไหมการที่เด็กหรือเยาวชนที่เขาไปอยู่ต่างประเทศได้แสดงเขามีศักยภาพในการที่จะไปเรายิ่งต้องการยิ่งปัจจุบันเรามีสังคมสูงวัยที่สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราต้องการเยาวชนที่มีศักยภาพดีที่จะมาดูแลผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนที่อยู่ในวงการการเมืองเนี่ยแล้วก็มา
ครับ อืม
ด้อยค่าคนที่เขาอยากออกไปอยู่ต่างประเทศ
ครับ
เขาอยากอยู่ต่างประเทศไม่ใช่เพราะเขาชังชาติหรือเขาไม่รักชาติ
ครับ
แต่เพราะเขาไม่เห็นอนาคต
คุณเศรษฐาเคยพูดถึงคุณแม่
ครับ
ครับแล้วก็รู้สึกว่า มีคำสอนของคุณแม่ที่คุณเศรษฐาได้มาเยอะมาก
โอ้หลายอย่างครับเยอะมากไม่ว่าจะเป็นวิธีเรื่องของการไหว้นะครับเรื่องของ
มีอะไรบ้าง ครับ
เอ่อ พอเราประสบความสำเร็จแล้วท่านก็บอกวันหนึ่งตื่นขึ้นมาก็ต้อง ก่อนเข้านอนก็ต้องบอกไม่ชอบทำอะไรทำอะไรสังคมบ้าง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคอมเมนต์เรื่องของการเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนที่ยากไร้
ครับ ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็คุณแม่ก็บอกตลอดเวลาว่า อย่าทำตัวเป็นภาระ
อืม
ของใครซึ่งปัจจุบันนี้ท่านเองท่านก็ไม่ได้ทำตัวเป็นภาระ
อืม
ถึงแม้ท่านจะอายุเก้าสิบห้าแล้วก็ก็ ก็ แก่มากแล้ว
ครับครับ
นะครับก็
อืม
ก็แก่มากแล้วแล้วก็ ท่านก็สอนหลายอย่าง
มีคำสอนอะไรใช้กับการทำงานได้ไหม
ก็รับรับผิดชอบต่อสังคม นะครับรับผิดชอบต่อสังคมรับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำ
อืม อืม
นะครับแล้วก็มีหน้าที่อะไรก็ทำไป มีหน้าที่อันหนึ่งซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเองผมก็ท่านไม่เคยพูดหรอกแต่ผมรู้เป็นหน้าที่ของท่าน
อืม
คุณพ่อเสียตั้งแต่อายุสามขวบ
อืม
ท่านก็เป็นสาวสังคมสวยเก๋
อืม
แล้วตั้งผมสามขวบท่านอายุก็คุณแม่ก็สามสิบกว่าๆก็ ก็ยังสวยยัง ยังเก๋อยู่มีลูกชายคนเดียว
ครับ
ถามตรงๆว่าถ้าเกิดท่านจะไปมี ความสุขในชีวิตของท่านเขาสามารถทำได้แต่ผมว่าหน้าที่ของท่านก็คือเลี้ยงดูผม
อืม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 คุณเศรษฐา ลูกตอนนี้ก็ ลูกผู้ชายสองคนใช่ไหมครับตอนนี้ก็ทำงานที่ต่างประเทศ ทั้งทั้งที่จริงอยู่เมืองไทยสบายกว่าอยู่ต่างประเทศเยอะ
ใช่ โอ้สบายกว่าเยอะครับสบายกว่าเยอะสบายกว่าเยอะแล้วก็
อืม
บางก็ก็ดีนะครับก็ขอบคุณพี่ตุ้มที่ที่ที่ถามมาเพราะว่าบางคนก็บอกลูกลูกชายผมสองคนหนีทหารถึงต้องอยู่ต่างประเทศ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมครับสอดเก้าออกมาแล้วต้องมีต้องมาไปหาใบอีกใบหนึ่งมาผมก็มีใบนั้นใบเท่าไหร่สอดสี่สิบเท่าไหร่ผมไม่แน่ใจก็มีอยู่แล้ว
อืมอืม ครับ
ก็เดี๋ยวถ้าเกิดถามอีกผมก็จะแจ้งไปแต่ขี้เกียจให้เป็นประเด็น
ครับ
นะครับทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายหมดเขาไปอยู่เมืองนอกไม่ใช่เพราะเขาหนีทหาร
ครับ
เขาผ่านการเกณฑ์ทหารเรียบร้อยแต่เขาไปอยู่เมืองนอกเพราะว่าเขาเขา
ครับ
เขามีความสุขมากกว่าทางด้านจิตใจ
อืม
อยู่ที่นี่มีรถใช้มีอะไรใช้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าอยู่ที่นั่นมีสิทธิเสรีภาพ ไม่เป็นเรื่องของการเรื่องเลือกเพศสภาพหรือว่า
อืม
คนมีสิทธิ์เท่ากัน
อืมอืมอืม
คนมีสิทธิ์เท่ากันเขาเคารพกฎหมายใช่ไหมครับเขาเองเขาก็ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ไปไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะครับผมเองผมก็ผิดหวังไหมก็ผิดหวัง
อืม
นะครับที่ที่ที่เขาไม่มาอยู่ด้วยผิดหวังส่วนตัวนะ แต่เข้าใจแล้วก็ดีใจที่เขามีความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
นะครับแล้วก็เข้าใจแล้วก็แล้วก็ดีใจที่เขาเลือกเดินในเส้นทางที่เขา ที่เขามีความสุข
อืม
นะครับโชคดีเขาได้รับงานดีมีเงินเดือนเยอะก็สามารถบินไปเยี่ยม บ้านได้บ่อยๆ
ได้บ่อย อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็ผมเชื่อว่ายังไงเสียเขาก็เป็นคนไทยเขาก็ยังเป็นกำลังสำคัญของ
ครับ
ของประเทศชาติได้ในอนาคต
นี่เป็นส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่ทำให้คุณเศรษฐาเล่นการเมืองเพราะรู้สึกว่าอยากสร้างความหวังให้คนรุ่นใหม่ให้อยากกลับประเทศ
นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่กินใจผมมากบอกตรงๆนะครับไม่มันคือไม่ใช่กินใจแค่ว่าลูกตัวเองออกไปอยู่ต่างประเทศอย่างเดียว
อืม ครับ
แต่กินใจกับผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนที่อยู่ในวงการการเมืองเนี่ยแล้วก็มา
อืม
ด้อยค่าคนที่เขาอยากออกไปอยู่ต่างประเทศ
ครับ
เขาอยากอยู่ต่างประเทศไม่ใช่เพราะเขาชังชาติหรือเขาไม่รักชาติ
ครับ
แต่เพราะเขาไม่เห็นอนาคต
อืม
เขาไม่เห็นอนาคตเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นผู้ใหญ่ที่พยายามที่จะ พยายามที่จะอยากจะรับรับฟังความคิดเห็นของเขาบ้าง
ครับ
เห็นต่างก็บอกว่าชังชาติ
อืม
ใช่ไหมครับมันไม่ใช่อ่ะ
อืม
ใช่ไหมการที่เด็กหรือเยาวชนที่เขาไปอยู่ต่างประเทศได้แสดงว่าเขามีศักยภาพในการที่จะไป
ครับ
ใช่ไหมครับเราต้องเรายิ่งต้องการยิ่งปัจจุบันเรามีสังคมสูงวัยที่สูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราต้องการเยาวชนที่มีศักยภาพดีที่จะมาดูแล
ครับ
ผู้สูงวัยในสังคมไทยให้เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นอะไรที่ผมถ้าเกิดถ้าเกิดได้รับเกียรติอันสูงสุดได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
อืม ครับ
ก็เป็นเรื่องแรกที่ต้องเรียกคุย
อืม
พบปะพูดคุยกับทุกๆภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชน
ครับ
เราอยู่กันเป็น multi generation
อืม
ใช่ไหม Gen X Gen Y Gen Z แต่ละคนก็อาจจะรักต่างคนต่างกันไป Baby Boomer ก็รักคนต่างกันไป
ครับ
แต่การอยู่ร่วมกันได้อย่างเป็นสุขพอประมาณถึงแม้เห็นต่าง
อืม
ก็เป็นเป้าหมายสำคัญที่สุดอันหนึ่งของผู้นำสูงสุดของประเทศไม่ใช่แค่อยู่ดีกินดี
อืม
ไม่ใช่แค่นั้น แต่การที่จะหล่อหลอมให้ทุกๆ generation ทุกๆอายุไข ให้อยู่ด้วยกัน
อืม
อย่างมีความสุข อย่างไร้ความแตกแยก
อืมหวังว่าหลังจากเป็นนายกแล้วลูกจะกลับมาไหมครับ
ผมหวังว่า ลูกทั้งสองจะมีความสุขเขาจะอยู่ที่ไหนก็ตามที
อืม อืม
แต่อยากให้เขามีความภาคภูมิใจว่าพ่อได้ทำเต็มที่
ตอนที่ตัดสินใจเล่นการเมืองได้เคยไปคุยกับคุณแม่ไหมครับคุณแม่เตือนอะไรไหมครับ
ไม่ได้คุยไม่ได้คุย
อืม
วันนี้ท่านก็คงไม่รู้ด้วย
อืม
เพราะว่าก็ก็แก่มากแล้วไม่อยากให้ท่านเป็นห่วง
ขอบคุณคุณเศรษฐามากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ